สวัสดีครับผมคชานนทนันท์นะครับเรามาเจอกันในวันนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพวกเราเล่นกิจกรรมกันอยู่ไงฮะสถานการณ์เป็นรองจำได้ไหมซิงเกิลใหม่ของผมที่ทุกคนขอเพลงไปตามคลื่นวิทยุต่างๆนะฮะแล้วแคปหน้าจอส่งมานะอยากจะบอกว่ามีคนร่วมเล่น ซึ่งถือว่าเยอะมากๆแต่จะมีคนเดียวเท่านั้นนะฮะที่ได้ชุดวอร์มสีสันสดใสที่อยู่ใน เอ็ม วี สถานการณ์เป็นรองนะครับผมมีคนเดียวเท่านั้นก็ ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะยังไม่ได้จับอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะได้นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมขอเชิญผู้เชิญรางวัลด้วยครับ
สวัสดีครับ เริ่มกันเลยไหมครับ
มีหมดแล้วในนี้ สองพัน คน
ถูกต้องแน่นอน
เราจะมีคนเดียวเท่านั้นที่ได้รางวัลไป
นี่นี่นี่
นะฮะ
เดี๋ยวจากมันลมแรงครับผม
ลมแรงมากนะ
มือสั่นเล็กน้อย
ครับผมพร้อมแล้ว
ขอสักขีพยานนับหน่อยนะ เดี๋ยวจะโปรยเลยทีเดียว
สาม โอ้พี่ปั๊มใครเก็บ เก็บพวกเรานี่แหละได้แล้วเก็บเลยเก็บเลย
ช่วยกันดิ
ผู้โชคดี
โอ้
มาแล้วนะครับผมคุณ นิชาพัฒน์นบ at hotmail dot com
ก็ถ่ายไป
นะฮะ
เย้ ใครอ่ะ ไม่ใช่
นี่นะครับผมรายชื่อผู้โชคดีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้รางวัลนี้ไป เดี๋ยวจะมีนะฮะทางบริษัทติดต่อกลับไปนะครับผมแล้วรับไปเลยชุดวอร์มสีสันสดใสที่อยู่ใน เอ็ม วีสถานการณ์เป็นรอง
ดีด้วย สุดยอด
นะครับผมยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่
เป็นสักขีพยาน
ที่เราร่วมเล่นกิจกรรมครั้งนี้นะครับถ้ามีกิจกรรมครั้งหน้ามาอย่าลืมนะ มาเล่นกันเยอะๆนะครับผมขอบคุณครับ
เอ้ยเรามีสักขีพยานหลัก